ประจุไฟฟ้า -4 และบวก 9 ไมโครคูลอมป์วางห่างกัน 1 เมตร จงหาจุดที่สนามไฟฟ้าผลลัพธ์เป็นศูนย์ ข้อนี้ใช้สูตร เขียนข้างๆ ครับ E 1 กับ E 2 ก็ K Q 1 R กำลังสอง กับ K Q 2 R กำลัง